สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่เซ็นทรัลพระราม2นะครับอยู่ชั้น 4 ชั้นสูงสุดนะครับนี่เลยบรรยากาศของเซ็นทรัลพระราม2เดี๋ยววันนี้จะพาเดินเล่นดูบรรยากาศภายในห้างเซ็นทรัลพระราม2นะครับ นี้ว่ามีอะไรบ้างนี่เลย ก็เดี๋ยวเราเดินไปด้านหน้าแล้วก็เดี๋ยวค่อยเดินย้อนกลับมานะ ชั้น 4 จะเป็นชั้นที่เป็นโซนร้านอาหารนะครับ เยอะแยะเลย เซ็นทรัลพระราม2นะครับ ร้านอาหารด้านนี้มีร้านต้นไม้ด้วยเนี่ย เราเดินมาดูฝั่งนี้ ร้านต้นไม้ น่ารักน่ารัก โฮม508นะครับ อ๋อ มีขายต้นไม้ หลากหลายแบบตุ๊กตาประดับบ้านอะไรแบบนี้นะครับ 199 บาทก็มี น่ารักดี นอกจากนี้นี่ส่วนมากชั้น 4เนี่ยจะเป็นชั้นที่เป็น โซนอาหารมากกว่านะครับ มีร้านอาหารแบรนด์ต่างๆเยอะแยะเลย แต่ไปเดินเล่นกัน ไปเดินดูบรรยากาศนะครับว่าเซ็นทรัลพระราม2นี่จะต่างจากเซ็นทรัลสาขาอื่นอย่างไรบ้างนะครับ ก็อาจจะไม่ได้มี <laughs> อะไรแบบว่าพาเดินชมมากนะครับเดินดูบรรยากาศเฉยๆพาเดินเล่นในห้างนะครับ ช่วงนี้ออกต่างจังหวัดยัง ไม่ค่อย สะดวกในการที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดเยอะๆนะครับเพราะว่า เดี๋ยวรอให้เขาเปิดประเทศไปก่อน สักระยะหนึ่งเดี๋ยวเราหลังจากเปิดประเทศไปสักเดือน2เดือนเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะไปเที่ยวที่จังหวัดไหนกันนะครับโอ้นี่ MK ด้านนี้ก็ขนมปัง โอ้ยน่ากินมาก <laughs> เดินมาฝั่งด้านนี้ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าจุดกึ่งกลางของ เซ็นทรัล ด้านนู้นก็มีแบบ อ๋ออันนี้เป็นแบบว่า รามา ทูฮอล เขาก็จะมีเป็น food park อยู่ด้านหน้านะครับด้านหน้านี่เป็น จุดขายอาหารอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยเยอะแยะเลย ร้านขายอาหาร ด้านใน ของกงของกินอะไรเงี้ยก็มาตรง food park ตรงนี้ได้นะครับโอ้เยอะมากเลย อันนี้เป็นโซนที่เขา ขายอาหารอยู่แล้วนะครับ อ๋อไปเดิน วนกลับไป นี่ถ้าสมมุติว่าเราเดินตรงนี้นู่นด้านนู้น เป็น food park นะครับ food park ที่เขาแบบมานั่งรับประทานอาหารต่างๆกันได้เนี่ยมีที่นั่งเยอะมากเลยครับ ถ้าเราเดินจากฝั่งด้านนี้มา ด้านนี้มีอะไรอีก อ๋ออันนี้เป็นมันคล้ายๆเป็น kids zone เป็นโซนเด็กเล่น อยู่ด้านนู้น ด้านนี้เป็นโรงภาพยนตร์นะครับ เนี่ยฝั่งนั้นเนี่ย นี่เลย เป็นโรง หนังนั่นเองนะครับ โรงภาพยนตร์ มาดูหนังอะไรกันนี้ ที่บริเวณชั้น 4นะครับ เดินเข้ามาด้านในสุดเนี่ย มีโซนโรงภาพยนตร์ เป็นของ Major Cineplex นะครับ Major Cineplex พระราม2ไปดูด้านนู้น นู่นด้านนู้นก็จะเป็นที่ซื้อตั๋ว ทำไมมันต้องมี ซื้อตั๋วเดินลงเดินเล่นอย่างนี้นะ <laughs> นี่ซื้อตั๋ว e-ticket นะครับ เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไป ดูฝั่งด้านนู้นกันดีกว่าว่ามีอะไรอีกนะครับ นี่คือชั้น 4นะทุกคน บรรยากาศของ ห้างเซ็นทรัลพระราม2อันนี้ตอนช่วงประมาณแบบตอนเย็นแล้วนะครับ 4 โมงเย็นนะครับ food park ที่เราเดินผ่านมา เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งด้านนี้กันนะครับอันนี้คือเดินมาโซนด้านหลังแล้วนะ เนี่ยก็ เป็น โซนชั้น 4อยู่นะครับ โอ้ มีร้านอาหารร้านปิ้งย่างอะไรแบบเยอะแยะมากเลยนะครับ ก็สามารถที่จะมา เนี่ยมา รับประทานอาหาร ปิ้งย่างชาบูอะไรแบบนี้ได้เยอะแยะเลย ร้านลูกชิ้น ร้านลูกชิ้นปลา อ๋อ นู่นด้านนู้นก็มีไปเดี๋ยวเราเดินไปมันจะมีแบบ ตรงวงกลมอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรตรงโดมอ่ะสองโดมนะครับโดมแรกอยู่ด้านหน้าโดมที่สองก็อยู่อาจจะแบบหลังๆนิดนึง นี่มีร้าน แหลมเจริญซีฟู้ดอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับ แหลมเจริญซีฟู้ด on the table ชั้น 4นี่คือเป็น ชั้นแบบโซนอาหารอย่างเดียวเลยจริงๆอ่ะ อาหารทรงร้านอาหารเยอะแยะมากมาย นู้นยาวไปถึงนู้นเลย โอ้ย On the Table แต่งร้านสวยอะ เซน restaurant โอ้ ร้านเซนนะครับไปเดี๋ยวเราไปเนี่ยยังมียาวถึงนู้นเลยนะทุกคนยาวเดินยาวไปเรื่อยๆได้เลย มีอะไรอีก พาเดินชมบรรยากาศกัน เฮ้ยตรงนี้สวยอะ ทำเป็นแบบว่าเรือนะ เอ้ามีโดมตรงนี้อีกแล้ว ร้านยำแซ่บนะครับ ยำแซ่บ อ๋อตรงนี้ก็ สุดโซนนี้ก็จะเป็นของเซ็นทรัลแล้วนะครับเป็นโซนเซ็นทรัลเป็น เนี่ย เซ็นทรัล ขายของต่างๆด้านนี้ก็เป็น Power Buy นะครับ ไปเดี๋ยวเรา อาจจะ เดินลงจากชั้นนี้แล้วนะครับชั้น4แล้วก็เดี๋ยวลงไปดูชั้น3กัน ว่าชั้น3มีอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับ นี่ก็มีนี่ ร้านอาหาร เป็นแบบว่า ติ่มซำนะครับ มีเป็ดปักกิ่งด้วย นี่ชาบูชิ ก็อยู่ชั้น4นะครับไปเดี๋ยวลอง เดินลงไปชั้นล่างกันนะครับ ชั้น3ไปเจอกันที่ชั้น3ดีกว่า ว่ามีอะไรอีก ที่เลยลงด้านนี้ เดี๋ยวให้ดู ตอนนี้ลงมาชั้น3แล้วนะครับเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปเดินดูบรรยากาศฝั่งด้านนี้กันว่าตรงบริเวณชั้น3เนี่ยมีอะไรบ้าง ให้ดู ยาวๆชั้น3เขาก็จะเป็นชั้นที่เกี่ยวกับแบบ คล้ายๆโซนมือถือร้านค้าอะไรทั่วไปนะทุกคน พาเดิน เล่นเนี่ยมีคลินิกทำฟันด้านนี้ด้วยคลินิกทำฟัน อันนี้เป็นมินิโซนะครับ เนี่ยร้านน่ารักน่ารัก เป็นสินค้าหลากหลาย โอ้ยมีลิฟต์แก้วด้วยนะ อันนี้ C1 Book Center นะครับ C1 Book Center นี่มาโซนด้านนี้เป็นโซน IT นะครับ อ๋อนี่ไงเขาจะมีบอก เนี่ย ชั้น G ชั้น3ชั้น4อะไรเงี้ยนะครับ ร้านอาหาร อันนั้นโซนไปทาง ที่จอดรถนะครับ นี่โซนนี้เป็นของร้าน Banana IT นะครับโอ้ ร้านกว้างอยู่นะ อยู่ชั้น3นะครับ Banana โอ้แล้วก็ อันนี้ก็คือมาเดินจริงๆ <laughs> เดินพาชมบรรยากาศอาจจะไม่ได้ พาดูครอบคลุมทั้งหมดนะครับก็ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆว่าแบบในแต่ละชั้นเนี่ยของเซ็นทรัลพระราม2เขามีอะไรบ้างนะครับเขา มีขายอะไรบรรยากาศเป็นอย่างไร แตกต่างจากเซ็นทรัลสาขาอื่นหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ นี่ชาตามมือ โอ้ หุ่น <laughs> สวยค่ะ เฮ้ย น้อง น้องงงน้องแมว เทียนเฉิงเกอรี่ ด้านนี้ก็ เนี่ยคนก็เยอะแยะและมากมาย โอ้ร้านนี้ไฟสวยมาก ดู ร้านเอช แบบว่าไฟสวยมาก นี่ก็ ฝั่งด้านนี้ก็น่าจะเป็นอ๋อเป็นโซนธนาคารแล้วนะครับถ้าเราเดินมาอยู่ โซนที่เป็นโซนธนาคารเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าเลยนะถ้าเราเข้ามาจากถนนใหญ่นะครับแล้วขึ้นมาบนชั้น3เนี่ยโซนแรกก็จะเป็นโซนธนาคารก่อน เราเดินลึกเข้าไปก็อาจจะเป็นแบบพวกไอที มีเป็นร้านโทรศัพท์มือถืออะไรแบบนี้นะครับ นี่เลย เพราะแต่ว่ามันก็รวมๆกันนะมันก็จะมีทั้งร้านขายของ ร้านอาหารอะไรแบบเนี้ยเนี่ยมี ถ้าเดินมาทางฝั่งนี้ก็เป็น ร้านขนมร้านอาหารแล้วเนี่ย พาไปเดินดูแล้วตรงนั้นมีร้านมัทฉะ ร้านมัทฉะ เออน่ารักดี เล็กๆโคโค่ชิบันย่า โอ้ อาหาร ญี่ปุ่นนะ น่ากินน่ากิน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตรงบริเวณนี้ นี่ เยอะมาก เนี่ย บันไดเลื่อนลงไป ขึ้นมาตุ๊ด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 นี่ชั้น4ที่เราเดินลงมานะครับไปเดี๋ยวเราพาเดินคือเดินย้อนกลับไปฝั่งด้านนู้น ก็คือ เดินวนเป็นวงกลมอ่ะ <laughs> ให้ทุกคนได้เห็นนะว่า พื้นที่ของ ห้างเขามีอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นที่จอดรถอีกแล้ว Sun Parking ของชั้น3เนาะอันนี้เป็นศูนย์อีออนศูนย์ส่วนนั้นก็เป็นศูนย์ตรงนี้จะเป็นโซนธนาคารหมดเลยนะครับ ฮะ TTB อ๋อมาฝั่งนี้ถ้าเป็นชั้น3แล้วก็เดินมาด้านในฝั่งด้านนี้จะเป็นคลินิก เสริมความงามนะครับแบบว่าคลินิกทำหน้าคลินิก ดูแลผิวพรรณคลินิกดูแลรูปร่างอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยคลินิกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็พอพ้นจากโซนที่เป็นคลินิกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับ อ๋อนี้ยังเป็น ร้านตัดผมด้านใน พอผ่านจากคลินิกเสร็จปุ๊บเขาก็จะเป็นเนี่ยโทรศัพท์เป็น IT นะครับ TG Phone Samsung ก็มี ศูนย์บริการ Samsung ศูนย์ขายมือถือ Samsung ศูนย์ IT ก็คือรวบรวมทุกสิ่งอย่างอยู่ในบริเวณด้านนี้หมดเลยเนี่ย IT หมดประมาณนี้ไปเดี๋ยวเรา ลงด้านล่าง อ๋อนี่ คือมันกระจายกระจายกันอยู่นะครับทุกคนอาจจะไม่ได้เป็นแบบเป็นโซนจริงๆจังๆขนาดนั้นนะแต่ว่ามันจะเป็นแบบแผนๆคร่าวๆว่าแบบเนี่ยมีคลินิกทำหน้ามี ไอทีอะไรเงี้ยมันก็จะอยู่บริเวณชั้นเดียวกันแต่ว่าอาจจะกระจายกันอยู่นะ นี่ร้านนี้แบบน่ารักมาก สินค้าต่างๆเนี่ย ร้านเนี้ย น่ารักมาก สินค้า ชอบเดินไปดูของ <laughs> เดินเล่นดูของอะไรต่างๆนานามันก็จะน่ารักนะเขาก็จะมีสินค้าแบบ เอาไปตกแต่งห้องเอาไปตกแต่งบ้านอะไรเงี้ยได้นะครับน่ารักน่ารัก ด้านนี้ก็ อ๋ออันนี้จะเป็นโซนกีฬาแล้วเนี่ยทุกคน ซุปเปอร์สปอร์ต นี่เลย เยอะมาก ตอนนี้เราลงมาบริเวณชั้น2แล้วนะครับ เดินลงมาก็ร้านแว่น นี่เป็น ก็มีร้านรองเท้านะครับ ชั้น2โอ้แต่ว่าที่เซ็นทรัลพระราม2นี้คนมาเดินห้างเยอะเหมือนกันเนาะอย่างแบบบางห้างอย่างเราจะอยู่ใกล้ๆกับเซ็นทรัลพระราม9นะครับ อันนี้คือคนก็เดินอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากแต่ว่าพอมาเดินเซ็นทรัลพระราม2เนี่ยรู้สึกว่า คนมาเดินห้างกันเยอะมากเลย คนเยอะทุกชั้นเลย อาจจะเพราะว่าเขามี งานมีขายของอะไรอย่างนี้เยอะหรือเปล่าคนก็เลยมาพักผ่อน ซึ่งวันที่เรามาก็เป็นวันธรรมดาด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นช่วงอาจจะเป็นช่วงเย็นแล้วนะครับคนก็เลยน่าจะออกมาเดินเล่นห้างกันนะครับ นี่บริเวณชั้น2นะครับ โอ้อันนี้ก็เป็นคลินิก ชั้น2ก็ยังมีคลินิกอยู่นะ โอ้จริงๆแบบเนี่ย ชั้น2คลินิกเยอะมากเลยฝั่งด้านนู้นก็เป็นคลินิกเหมือนกันนะ ไม่ค่อย ต่างจากชั้น3เท่าไหร่ ชั้น2กับชั้น3ก็คล้ายๆกันนะครับก็จะเป็นคลินิกเนี่ย โอ้แต่ชั้น2คลินิกแน่นๆเลย คลินิกทำหน้าคลินิกดูแลสุขภาพเนี่ยนะครับเนี่ย คลินิก ตอนนี้วันที่เรามาเขาก็มีการจัดงานอยู่ชั้นล่างนะครับ ก็อาจจะ ได้ยินเสียง การประกาศ MC เขาก็ประกาศแบบ ข้อมูลของงานนะครับ นี่โหนี่ร้านอันนี้ก็จะเป็นแบบของนำเข้านะครับ จากญี่ปุ่น Studio 7 โอ้ยอยากได้ iPhone อ่ะ <laughs> อยากได้ iPhone 13 Pro Max อ่ะ ตอนนี้คือที่เราถ่ายอยู่นี้ก็ใช้มือถือถ่ายนะครับทุกคนแต่ว่ามือถือของเราก็ ไม่ได้แพงอ่ะ10,000 เดียว 10,000 บาท เราใช้ ราคาไม่แพง แล้ววิดีโอมันก็อาจจะไม่ได้สวยมากนะเพราะว่าราคามือถือก็10,000 เดียวอ่ะ มันก็อาจจะไม่ได้สู้กับ ราคาแบบ 3-4 หมื่นนะ นู่นอันนี้เป็นศูนย์มือถือตรงนั้น ศูนย์มือถือ อันนี้ก็เป็นศูนย์มือถือเหมือนกัน ศูนย์มือถือ อ๋ออันนี้เป็นโซนแบบขายมือถือแล้วนะชั้น2ด้านหน้าเลยนะครับ เป็นโซนมือถือนู่นไปถึงนู่น มีแบบมือถือยี่ห้อต่างๆเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวเราให้ดู ฝั่งด้านนี้นะ นู่น ด้านนู้นก็มี ชั้น2ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนเราลงไปชั้น1ดีกว่าเพราะว่าชั้น2ก็ไม่ได้ต่างจาก อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนคล้ายๆกันอ่ะก็จะเป็นแบบ โซนที่ทำ เกี่ยวกับ ดูแลความงามนะถ้าเป็นฝั่งโซนด้านหลังฮะด้านหน้าก็จะเป็นโซนมือถือนี่ก็จะเป็นมือถือตู้อ่ะเป็นร้านตู้นะครับเนี่ยเยอะแยะเลย สามารถที่จะมาเดินแบบช้อปปิ้งมาเดินดูมือถือต่างๆตรงบริเวณด้านนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราลงไปชั้น1นะครับ ดีเลย โอเคตอนนี้ลงมาส่วนชั้น1แล้วนะ อ๋อด้านนู้นเขาก็มีนะเนี่ยเขามีแบบว่าร้านขายของเยอะมากเลย เดี๋ยวไปดูด้านนี้กัน อ๋อถ้าเดินออกไปอ๋ออันนี้จะเป็นทางออกแล้วนะทุกคน นี่แหละครับ อันนี้คือเป็น ยูนิโคลเป็นทางออก มี ร้าน เครื่องสำอางอะไรต่างๆเดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไป เดินเข้าไปดูด้านในว่ามีอะไรอีก นี่อันนี้คืออยู่ชั้นหนึ่ง ตรงทางเข้าเลยนะยูเทรียม มีอะไรอีกนะ <laughs> ไปเดินเล่น คือตอนนี้ก็เดินไปเรื่อยๆนะเพราะว่าเดี๋ยว คาดว่าแบบพอช่วงเย็นๆแบบค่ำๆก็จะไปเดินเล่นตลาดนัดอะไรแถวนี้นะครับ โหเนี่ย ตอนนี้คือแบบนี่อันนี้ก็อยากได้อันนี้ก็อยากได้เนี่ย มันเป็นแบบว่า เอาไว้เวลาไป ถ่ายคลิปไกลๆนะ แล้วก็อาจจะแบบ คือ เดินถ้าเดินก็อาจจะไกลไปถ้าขึ้นรถมันก็ใกล้ๆไปอะไรเงี้ยก็ใช้พวกสกูตเตอร์ใช้พวกอะไรอย่างนี้ไปแทน ตอนนี้คือ จักรยานเนี่ยจักรยานก็อยากได้มากเลยนะ <laughs> แต่ว่าก็เคยคุยกับร้านขายจักรยานไว้ร้านหนึ่งนะแต่ว่ายังไม่ได้ไปเลยอันนี้ก็จะเป็นงานอีเวนต์ด้านหน้านะครับเขาก็จะมีการจัดอีเวนต์ต่างๆอยู่บริเวณด้านหน้าด้วย เดี๋ยวพาเดินดูบริเวณชั้นหนึ่งก็เป็นร้านค้าร้านขายทั่วไป ประมาณนี้ โหนี่ มีจุด information โอ้เนี่ยแบบร้านขายของ
เออ
งานขายของ
แต่คนที่ก็ฟ้องสาระ
ต่างๆเยอะแยะมากมายโอ้โห
เออ
เสียงดังนิดนึงอ่ะ นี่เลย เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านในกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง งานนี้ เรา ถ่ายไปแล้วนะครับ เดี๋ยว ถ้าใครอยากดูก็เข้าไปดูในคลิปได้นะครับจะมีแยกไว้ต่างหากกับคลิปนี้นะครับ นี่เลย งานขายอาหาร โอ้ อันนี้ก็เป็น ร้านขายเสื้อร้านขายเสื้อร้านขายของทั่วไป นี่หมดแล้วหมดแล้ว มาด้านหลังนี้ก็เป็นแบบ โซนของ อะไรเนี่ยอ๋อมีสตาร์บัคอยู่ด้านในสุดนะครับ สตาร์บัค เดินก็ มาวนที่เดิม หมดละ เนี่ย ด้านนู้นก็จะเป็นแบบพวกขายของทั่วๆไปแล้วทุกคน ไม่ค่อย มีอะไรแล้ว น่าจะประมาณนี้แหละ พาเดิน ชมบรรยากาศแบบคร่าวๆนะครับ ถ้าใครแบบอยากได้ข้อมูลแบบ อยากเห็นชัดๆเนี่ย ต้องมาเองแล้วล่ะ <laughs> มันจะได้เห็นแบบชัดเจนนะ เพราะว่าบางทีเรา พาเดินชมเนี่ยอาจจะ ไม่ได้พาชมแบบอย่างเต็มที่นะครับเท่ากับมาเดินด้วยตนเองนะ เซ็นทรัล โอ้ด้านนี้ก็มี ร้านขายของเยอะมากเลย นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณชั้นหนึ่งนะเดี๋ยวเราเดินลงไปชั้นล่างกันดีกว่านะครับ มา เนื่องด้วยว่าตอนนี้ใช้มือถือในการถ่ายนะครับก็อาจจะทำให้เสียงคือมือถือส่วนมากเขาก็จะไม่ได้ตัดเสียงรบกวนข้างนอกนะครับเวลาที่มันมีเสียงอะไรอยู่โดยรอบเนี่ยมือถือเขาก็จะดึงเสียงมาชัดเจนมากเลย ถ้า มันมีเสียงรบกวน ดังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวเราไปเดินดูตรงนี้กัน ร้านขายของเยอะแยะเลย อันนี้คือ อยู่ที่ ชั้น อยู่ที่ชั้น G นะครับ ของชั้น G นี่ก็ ของกินแน่นเหมือนกัน โอ้ นี่ ร้านของกิน โอ้นี่ไง ร้านอาหาร ของกินเยอะแยะ สามารถที่จะลงมาชั้น G นะครับเนี่ยมีร้านของกินร้านน้ำร้าน อะไรต่างๆนานาเยอะมากเลยทุกคน นี่นะครับ พาเดินชมคร่าวๆคร่าวๆ ฝั่งด้านนู้นก็มี โอ้โห Fast Coffee อันนี้เป็นท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ นี่ก็ น่าจะ ประมาณนี้นะครับทุกคน ไปเดี๋ยวเราเดินไปด้านหน้านู้นเลยนะ ถ้าเดินไปจนสุดด้านหน้านี่ก็น่าจะหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วนะ อันนี้ก็เป็นแบบว่า Cake and Bakery นะครับ นี่ร้านมี ร้านค้า ของกิน ราเมน ไปดูด้านนี้ ดีกว่า อุ้ยอุ้มมิวเนี่ยเดี๋ยวต้องมา กินไอศครีมอุ้มมิวเนี่ย เป็นแบบว่า ไอศครีมจากฟาร์มโชคชัยนะครับอร่อย นี่มีแบบร้าน ขนมปังบ้านอัยการโอ้ชั้นล่างนี้ร้านขายทองเยอะนะ ปังสยาม อันนี้แหละ บุญทองกีเหรอ เนี่ยร้านขายทองเยอะมากเลยอ่ะ โอ้มันมากเลยตรงนี้เขามีอะไรกัน โอ้โห ในนี้ก็เป็นแบบ โซนขายสินค้าขายเสื้อผ้า ของ ส่วนมากจะเป็นเน้นสุภาพสตรีนะครับ เสื้อผ้าผู้ชายน้อยมาก <laughs> จากการสังเกตไม่ว่าจะเป็นห้างเป็นอะไรเป็นตลาดนัดอะไรเงี้ยเสื้อผ้าผู้หญิงเยอะมากเสื้อผ้าผู้ชายหาได้น้อย อาจจะเป็นเพราะว่า ประชากร เพศหญิงเยอะกว่าประชากรเพศชายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเสื้อผ้าผู้หญิงหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผู้หญิงเขาแต่งตัวมากกว่าผู้ชายก็ได้นะเพราะว่าผู้ชายไม่ได้แต่งตัวขนาดนี้ แบบบางคนก็อาจจะใส่กางเกงยีนเสื้อยืดอะไรเงี้ยจบเฮ้ยนี่ โอ้ เยอะมากเลย มาเล่นได้นะ ชั้นจีที่เซ็นทรัลโอ้ยอันนี้ก็ จุดตรงนี้สวยดี มาแบบเดินเล่นแฟชั่นพลัสนะครับ อ๋อ นี่หมดแล้วหมดแล้วทุกคน จบแล้ว เดินมาตรงนี้ก็ สุดทางแล้วเนี่ยด้านนู้นก็จะเป็นแบบพวกร้านขายเสื้อผ้า อะไรแบบนี้อ๋อธนาคาร มีธนาคารกรุงเทพอยู่ชั้น G ธนาคารกรุงเทพธนาคารทิสโก้ธนาคารกสิกรอะไรอย่างนี้นะครับ อ๋อชั้นล่างนี้ก็มีธนาคารอยู่ นี่ธนาคารอยู่ฝั่งด้านนี้ ทิสโก้ยาวไป มีอ๋อเป็นพวกสินเชื่ออะไรแบบนี้ก็มีนะครับ ประมาณนี้ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ น่าจะประมาณนี้แหละ UOB เนี่ยมีธนาคาร UOB มีร้านดอกไม้อันนั้นกรุงศรีอยุธยาอ๋อ iCare Apple นะครับ ศูนย์ iCare ไทยพาณิชย์ อ๋อด้านนู้นก็จะเป็นร้าน Office Mate นะครับ ด้านนี้คาเฟ่อเมซอนนะด้านหน้าของเรา เป็นร้านเล็กๆอยู่ตรงนี้ คาเฟ่เมซอนคาเฟ่อเมซอน จุดนี้ เดี๋ยวมีนั่งชาร์จแบตได้ด้วย นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นอ๋อ KTC City Bank อะไรอยู่ด้านนี้ก็มีนะครับ อยู่ชั้น G อันนี้เป็น Office Mate นะทุกคน นะ มาซื้อของใส่ออฟฟิศกัน หมดแล้วประมาณนี้นะครับ ดูนะครับด้านหน้าทุกคนเป็น จุดจอดรถตู้นะครับใครสามารถ นั่งรถตู้ได้ก็คือ นี่เลยครับมีรถตู้ไป หลากหลายที่เลยนะ มาง่ายๆนะครับที่ เซ็นทรัลพระราม2นะครับนั่งรถตู้มานะครับก็เลยหรือว่าถ้าใครไม่อยากนั่งรถตู้มาโดยตรงนะครับก็อาจจะนั่งรถไฟฟ้ามาลงสถานีหลักสองแล้วก็นั่งรถแท็กซี่มาอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าใครจะนั่งรถเมล์มาก็ได้นะครับมีหลายสายลองดูใน Google ได้นะครับแต่ว่าส่วนมากแนะนำก็รถตู้มาเลยครับง่ายๆสบายๆด้านหน้านะครับ140อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิหรือว่าจะไปสาย76ก็ได้นะครับนี่เลย เนี่ยมีรถเมล์เยอะแยะเลยนะครับ อยู่ด้านหน้าสามารถที่จะเนี่ยลุมพินีพาร์ค ถนนวิทยุอะไรเงี้ยครับสาย76นะครับ เยอะแยะมากมายสาย140สาย76อันนี้ด้านหน้านู้นจะเป็นบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์นะครับ นี่เลยของหน้าเซ็นทรัลพระราม2นะครับ บ๊ายบายเจอกันในคลิปหน้านะครับ